สวัสดีครับ ผมหมูจาก เก้า ที ดี Car นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นตัว Yaris นะครับ Ativ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ การันตีรถโครงสร้างเดิม สีเดิมนะครับ เลขไมล์คันนี้เจ้าของมือเดียวเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กลางๆนะครับคันนี้ นะครับ คันนี้การันตีโครงสร้างเดิม สีเดิมไม่เคยเฉี่ยวนะครับ การันตีนะครับ โครงสร้างเดิมมาพร้อมกับล้อแม็กจากโตโยต้านะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เลขไมล์ดูแลผ่านศูนย์โตโยต้าธนบุรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ขอย้ำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าของใช้งานน้อยมากครับ ขับรถไปกลับทำงานวันละแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การันตีรถสวยนะครับ คันนี้ ผมต้องมาดูด้านในอ่ะ ครับ คันนี้มาพร้อมกับเบาะกำมะหยี่นะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ คู่หน้าเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้ กุญแจสองดอก book service ครบนะครับ วันนี้การันตีรถมือเดียวนะครับ ไม่มีการตัดต่อประมูลจมน้ำพลิกไฟพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันนะครับ นะครับ การันตีนะครับ รถไม่เคยขยับนะครับ ทั้งสองข้าง อาร์คอยู่ครบ รถสวยนะครับ คันนี้ หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หรือหรือสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ ทางเรายินดีให้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้นานถึง หนึ่ง ปีนะครับ ลูกค้า สนใจติดต่อแอดมินได้เลยครับ